รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตราที่ 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 เจ้า
มาแล้วมาแล้วคำล่ามาแล้วมาแล้วอุ้ยก็จะปะกันน้องส้มแล้วก็น้องคำล่านะเจ้า
สวัสดีเจ้า ไอ้หนึ่งนะเจ้า
อ้ายหนึ่ง ว่างกับเจ้าวันนี้ ไปกินข้าวด้วยกันกับเจ้า ฮัลโหลจีส้มบัดเดี๋ยวเนี่ยเปิ้ลอยู่หน้าห้องจำหน่ายบัตรอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ยตั๋วมีไหนล่ะ
ฮัลโหลคำล่าเปิ้นกำลังถึงลานจอดรถอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ยรอกันเนอะรอกามกำลังจะไปแล้ว
ได้จ้า
มาแล้วมาแล้วคำล่ามาแล้วมาแล้วอุ้ยก็จะปะกัน
แล้ววันเนี้ยตั๋วนัดเปิ้ลมามีอะหยัง
ก็ได้ข่าวว่าตั๋วจะหาสถานที่จัดงานแบบด้วยกาพูดถึงเลยน่าสมมาที่นี่นะกา
ตั๋วนี่ฮู้จันเปิ้ลขนาดเลย
แน่นอนเลยตั๋วบ่ต้องห่วงเนอะเพราะเปิ้นอูกับอ้ายเขาไว้เรียบร้อยแล้วว่าอันว่าอีเดี๋ยวเรามาเปิดรายการกันเลยดีกว่าสวัสดีเจ้าวันนี้พบกับเราสองคนในรายการ Follow Me Vlog จะพาทุกคนไปแอลในแบบที่คนพื้นที่แอลแล้วมาดูกันว่าเราสองคนจะพาทุกคนไปแอลที่ไหนไปทำกิจกรรมอะไรอย่างไปเป็นมาเลยเจ้า
วอ
อันเดี๋ยวก็โทรหาไอ้ที่จัดงานก่อนดีกว่าโอเคเนาะ ฮัลโหลเจ้า ไอ้หนึ่งแม่ก็เจ้าที่ส้มนะเจ้า เจ้าที่เขานัดกันไว้อะเจ้า อ๋อโอเคเข้าไปได้เลยแม่ก็เจ้า เจ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวปากันเจ้า
อุ้ยสวนนี่สุดยอดแท้ๆเลยจีโซ่
อันไปกันเลยปะไปเลยเจ้าไปมาเลยเจ้า
อ่ะไปเลยจ้า งามขนาด
พอล็อกหันภูเขาก็งามเลยเหรอว่าพระธาตุดอยคำมันอาหารก่อนก็
งาม โอ้
วิวดีขนาดเลยพื้นที่ก็กว้างขวางเหมาะกับการจัดงานสุดๆไปเลยที่นี่นะ เดี๋ยวก็เลือกไปเลยเนอะว่าจะเอาสถานที่ไหนที่แบบอยากจะจัดงาน
อุ้ยเปิ้ลมโนอยู่ในหัวขนาดนักเลยอ่ะจะจัดงานที่ไหน
เดี๋ยวก็เลือกเลยสวัสดีเจ้าไอ้หนึ่งแม่งก็เจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้อันนี้น้องจินส้มแล้วก็น้องคำล่านะเจ้า
สวัสดีเจ้า ไอ้หนึ่งนะเจ้า เป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ดูแลในส่วนของงานผู้บริการจัดเลี้ยงและเช่าสถานที่นะเจ้า วันนี้น้องสองคนมาทราบว่าจะมาดูสถานที่จัดงานอะไรอย่างกับเจ้าทางเรามีหลายรูปแบบมากเลยนะเจ้า
น้องจะหาสถานที่จัดงานบ่ได้เจ้าแต่ญาติพี่น้องก็คือบ่เยอะค่ะมีแค่60คนถึง100คนบ่ได้เจ้าอ้าย
อ๋อเจ้าอันเดี๋ยวไอ้จะพาน้องเนาะสองคนไปลานเวทีวัฒนธรรมนะเจ้าบรรยากาศดีสวยงามสามารถจัดงานได้แบบสบายๆเลยเจ้า
เจ้าอันเราไปกันเลยอันเราไปกันเลยเหรอเจ้าโอเค
เจ้าได้เจ้า
ไปกันเลยเจ้า โอ้ดอกไม้ที่นี่เป็นงามขนาดนะคำล่าพอนะ
แม่งามขนาดพอสีแดงสีส้มนะพอละ ไอหนึ่งเจ้านี่ดอกงามงามนะเจ้า
งามขนาดเจ้าถ้าน้องมีเวลาสามารถมาแวะถ่ายรูปก็ได้นะเจ้าถึงแล้วครับน้องๆลานเวทีวัฒนธรรมนะคร
ถึงแลั
บล้งตรงนี้เลยเจ้า
ว โอ้ กว้างขนาดเลยเจ้าไอ้หนึ่ง
เจ้า
เลยเจ้า
ลานเวทีวัฒนธรรมของเรานะเจ้าเหมาะสำหรับการจัดงานแบบ outdoor นะเจ้า
เจ้า
พื้นที่ตรงนี้เราสามารถ รองรับแขกได้ประมาณ 200 ถึง 250 คนนะเจ้า
น่าขนาดเจ้า
แล้วก็บรรยากาศตรงเนี้ยลูกค้าชอบกันขนาดเจ้าเพราะว่าเป็นท่ามกลางธรรมชาติเลยเจ้า
เจ้า
สวยงามขนาดเลยเจ้าไอ้หนึ่ง
นาคำลาเปิ้นว่านะถ้าตัวนะได้มาจัดงานที่นี่นะเลิศปังอลังการแน่ๆเลย
อ๋อก็อย่างว่านะความคิดเปิ้ลนะอุ้ยน่าขนาดเลยจีส้ม
แต่ไอ้ก็มีสถานที่ที่จะแนะนำน้องแหมนะถ้าน้องอยากไปดูต่อก็ได้นะครับ
ได้เลยเจ้าอยากไปอยากไปมีแหมหลายตีก็เจ้าไอ้หนึ่ง
อยากไปเนาะ
มีแหมเยอะเลยถ้าน้องจะไปเดี๋ยวไอ้ปาไปเลยนะเจ้าได้เจ้า
อ่ะไปเลยบ่เจ้า ไปเลยเจ้า ไปมาเลยเจ้า
มาถึงแล้วเจ้าอาคารริมน้ำเจ้า
โอ้ยงามขนาดเลยไอ้หนึ่ง
น้อง
คำล่าขัดใจขัดใจเอานี่เอานี่
จีส้มอย่างมันงามขนาดนะ มาละ
คำล่ามีระเบียงริมน้ำตัวอย่างห้าหันก็
เอาไปถ่ายรูป
ไปไปไป ตรงนี้นี่ถ้าแมลงนี่ลมถ้าอย่าช่วยตลอดเลยนะเจ้าไอ้หนึ่ง
แมลงนี่บรรยากาศดีขนาดครับน้องอากาศ ช่วงนี้คือแบบถ้าช่วงแมลงพระอาทิตย์ตกก็งามมากเลย
แบบพอจวน
น้องเดี๋ยวเราไปอู้กับที่ห้องผมดีกว่าเนาะตรงนี้มันอากาศมันจะร้อนนิดหนึ่งนะเจ้า
น้องก็ว่าอันนะเจ้า อากาศอบอุ่นไปหน่อยนะเจ้าตอนนี้
เจ้า สำหรับห้องประชุมอาคารริมน้ำของเรานะเจ้าสามารถจัดงานได้แบบทั้งในห้องประชุมและก็นอกห้องนะเจ้าถ้าสมมุติว่าเป็นจึงเป็นตอนเย็นนะเจ้าพระอาทิตย์ตกนี่จะงามขนาดเจ้า
งามขนาด
แล้วก็อาคารนี้นะเจ้าจะสามารถ รองรับแขกได้ประมาณ 200 ถึง 250 คนเจ้า
โอ้น่าสนใจขนาดเลยเจ้าแล้วมีห้องจัดเลี้ยงกับเจ้าไอ้หนึ่ง
ห้องจัดเลี้ยงสำหรับจัดเลี้ยงเนาะแล้วก็ห้องประชุมขนาดใหญ่เฮาก็มีเห็นนะเจ้า
ดีขนาดเลยเจ้าไอ้หนึ่งมีตึง outdoor แล้วก็ indoor เลยนะเจ้าสุดยอดแต่
แม่นเลย แม่นเลยเจ้าเพราะว่าจะเป็นงานประชุม งาน จัดสัมมนาเนาะงานเลี้ยงงานแต่งงานหรือแม้กระทั่งงานวิ่งงานออกกำลังกายเขามีพื้นที่งามๆให้บริการลูกค้าอยู่แล้วเจ้า
เจ้า
อันเดี๋ยวอาจจะพาน้องไปดู สถานที่ในอินดอร์เนาะ
ได้เจ้าอันไปกันเลยเจ้า
เจ้า โอเคเจ้า
ไปมาเลยเจ้า
นี่เลยเจ้าห้องราชพฤกษ์หนึ่งเจ้า
เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ
เข้าน้องเข้ามาด้านในนี่เลย
โอ้โหไอ้หนึ่งกว้างขนาดเลยอันนี้จวนคนมาได้ตึงหมู่บ้านเลยนะเจ้ากันนี่คำหน้าดูไว้เนอะถ้าจะจวนคนตึงหมู่บ้านนะคือเจ้าห้องราชพฤกษ์หนึ่งเนอะ งามขนาดแล้วก็กว้างขวางขนาดเลย
งาม กว้างขวางขนาดเลย
นี่มีพื้นที่แต่ไหนเจ้าไอ้หนึ่ง
ห้องราชพฤกษ์ของเรานะครับผมสามารถ รองรับลูกค้าได้ประมาณ 300 ถึง 500 คนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นงานแบบจัดเลี้ยงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจัดในรูปแบบของห้องประชุมก็จะเยอะขึ้นเจ้าเราได้ประมาณ
เจ้า
600 ถึง 700 คนได้เลยเจ้า
โอ้ ก็เยอะขนาดเลยนะเจ้า
เจ้าและยังบอกปอนะเจ้าเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะจะมีโปรเจคเตอร์ในห้องนะครับ3ตัว
สามตัว
มีเวทีให้บริการนะเจ้ามีเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่เนาะแล้วก็ระบบเครื่องเสียงลำโพงไมค์ต่างๆนะครับพร้อมให้บริการ ลูกค้านะครับแล้วก็ในช่วงที่ เราจัดงานก็จะมีช่างเทคนิคของอุทยานนะเจ้าคอยประจำในห้องประชุมนะเจ้าตลอดงานเลยครับ
อ๋อถือว่าบริการดีมากๆเลยนะเจ้า
เจ้าพร้อมให้บริการตลอดเวลาเลยเจ้า
เจ้า
น่าสนใจขนาดเลยเจ้าไอ้หนึ่ง
ยังมีห้องประชุม ห้องต่อไปนะที่จะแนะนำให้น้องนะเจ้า
ยังมีแหมอยู่กับเจ้าอ่ะไปเลยเจ้าไอ้หนึ่ง
มีเจ้าอยู่ตรงนี้เลยเจ้ามาเลยเจ้า
กว้างขนาด อืม
นี่ห้องชัยพฤกษ์นะเจ้าเจอเลยเจ้า
เจ้า โอ้ย
งามกว่าเจ้า
งามเจ้าเหมาะกับเป็นงานประชุมนะเจ้าไอ้
เจ้าแม่นเจ้าห้องชัยพฤกษ์ของเรานะเจ้ามีพื้นที่270 ตารางเมตรนะเจ้า
เจ้า
รองรับแขกได้ประมาณ100 คนนะเจ้า
เจ้า
อันนี้ไอ้ก็กำลังจัดห้องประชุมให้ลูกค้าเพิ่นกำลังจะเข้ามาใช้งานครับ
อืม ใครสนใจก็สามารถดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะเจ้านี่จะเป็น
ได้เจ้า
แบบห้องจัดประชุมนะเจ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เจ้า
ขนาดนั้น
แต่ไอ้ยังมีห้องประชุมแหมห้องนะเดี๋ยวจะเสนอให้น้องดูเจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
อ๋อยังมีแหมห้องอยู่กับเจ้า ไปกันเลยเจ้า เจ้า
นี่จะเป็นแหมห้องหนึ่งนะเจ้าห้องนี้เรียกว่าห้องกันละประพฤกษ์นะเจ้า
ใกล้ๆกันเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นเลยเจ้า
อ๋อห้องนี้คล้ายๆห้องชัยพฤกษ์ตะกี้เลยเจ้าไอ้
แม่นเลยเจ้าน้องมีขนาดพื้นที่เต้าเดียวกันเลยนะเจ้าอยู่ที่270 ตารางเมตรจุแขกได้ประมาณ100 คนนะเจ้า
อืมเจ้า
แล้วก็เครื่อง สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็อาจจะมีเสนอน้องเห็นนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะเจ้าสมมุติว่าถ้าเราอยากได้การจัดงานแบบคนประมาณ200 คนนี่เนาะที่จริงตรงนี้มันจะได้100 คนตั้งเฮานะเจ้าสามารถเปิดแผงกั้นตรงนี้นะเจ้าหรือว่าผ้าม่านตรงนี้ได้นะเจ้า
ก็แสดงว่ามันทะลุหากันได้อ๋อดีขนาดเลย
มัน เจ้ามันจะทะลุหากันได้เลยน้องสามารถเพิ่มจำนวนคนได้ตัวนะเจ้าในจุดนี้เจ้า
ดีขนาดเลยเจ้าไอ้หนึ่ง
เน่เจ้า
นี่นะคำล่าก็จะบอกเพื่อว่าถ้าสมมุติว่าตัวมาจัดงานที่นี่อ่ะตัวก็เอาห้องราชพฤกษ์เป็นห้องจัดงานห้องกาลพฤกษ์ชัยพฤกษ์เป็นห้องแต่งตัวเลิศขนาดเลย
เปิ้ลว่าอันนั้นน่าสนใจขนาดเลยจินโซเปิ้ลเคยรู้เลยนะว่าอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ยจะมีห้องจัดเลี้ยงเยอะขนาดนี้เลย
อันนี้ยังเป็นแค่บางส่วนนะเจ้าที่ไอ้ได้แนะนำน้องในวันนี้เนาะ ที่จริงอ่ะมีอีกเยอะที่ไอ้ยังไม่ได้แนะนำน้องเนาะ
อืม
เจ้า สำหรับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเรานะเจ้า มี การจัดงานทุกรูปแบบนะเจ้าที่พร้อมผู้บริการนักท่องเที่ยวเนาะ
เจ้า
โดยสถานที่ของเรานะเจ้ากว้างขวางอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะ
เจ้า
ลานจอดรถก็กว้าง สามารถจัดงานได้ทั้งในอาคารแล้วก็กลางแจ้งเนาะ เจ้าแล้วก็ที่สำคัญนะเจ้า นอกจากนี้เรายังมี การบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนาะพร้อมบริการให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการของเรา
ถือว่า
เจ้า
ครบจบที่เดียวก่อนไอ้หนึ่ง
แม่นเจ้าสโลแกนของเราเลยเจ้า จัดงานครบจบที่เดียวเจ้า
ที่เดียวนะเจ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนได้ห้องเจ้าไอ้หนึ่ง
inbox มาได้ที่เพจ Facebook นะเจ้า ราชพฤกษ์ Banquet and Seminar นะเจ้า หรือว่าที่เว็บไซต์ www.rajapruekservice.com นะเจ้า
เจ้า
หรือว่าถ้าจะรวดเร็วที่สุดนะเจ้าก็คือโทรมาได้เลยที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะเจ้า เบอร์โทรนะเจ้า 053 114 110 เจ้าแล้วก็ต่อมาที่งานบริการจัดเลี้ยงและเช่าสถานที่นะเจ้า
เจ้า
ทางทีมงานก็พร้อมให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับอย่างเต็มใจเจ้า
เจ้าคำล่าบัดเดี๋ยวนี้เราดูแบบเรามาทัวร์มาดูแบบห้องจัดสถานที่แบบเยอะขนาดนี้แล้วแฟนตัวมีไหนมาด้วยกะ
เดี๋ยวก่อนเนอะ แฟนเปิ้ลมีที่ไหนบอกมี จีนส้มแต่เปิ้ลก็มา หาตามเนี้ยก้า ว่าแต่ว่าดีอ้ายหนึ่ง ว่างกับเจ้าวันนี้ไปกินข้าวด้วยกันค่ะเจ้า อันทองไปเลยก่อน
เออ เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนไออย่างล่าเราไปกันหมดแล้ว
พี่แต่ง
อันยังไงเดี๋ยวน้องขอมาปิดรายการก่อนเนอะเจ้ายังไงวันนี้น้องจีนส้มคำลาแล้วก็ไอ้หนึ่งนะเจ้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า รอตัวไอ้คำลารอตัวไอ้หนึ่งรอตัวเจ้า